สวัสดีครับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับ ไม่ได้ใช้หลายวันเลยครับก็เลยเอากลับมาใช้นิดนึง ย้อนเวลากลับไปในวัยเด็กของแต่ละคน จำเมนูได้หรือเปล่า ว่าอาหารในถาดมีอะไรบ้าง ผมว่าผมเองผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้ากับข้าวกลางวันที่ผมชอบเนี่ย แล้วก็เป็นหลักเลยต้องกิน คือผัดเผ็ดหมูสามชั้นกับถั่วฝักยาว แล้วก็ ผัด ผักกาดกับหมูสามชั้น ราดคู่กันเลยครับ
ผัดประกาศกันอะไรนะ
จานละ 5บาท ผักกาดกับหมูสามชั้น
อ๋อ
จานละ5บาท ซึ่งอร่อยในรูปแบบของเด็กนักเรียนนะ แต่ถ้าไปซื้อตามร้านก็เป็นอีกแบบนึงไป
บุ้งครับ
ผัดเผ็ดครับผม ผัดเผ็ดหมูกับผักบุ้ง
มาแต่เช้าเลยนะ รีบไปไหนด้วยนะ
ได้ยัง
ฮะ แกหลอกแหลก
ล็อกแรกเหรอ
แกไม่มีปัญญาจะซื้อ ขนาดเราลดราคาเราไม่มีปัญญาซื้อ เราไปพูดแต่ตอนเมื่อเช้าตอนบอกว่าไม่ต้องขายเลยต่อไป พูดต่อหน้าแกเลย พูดต่อหน้าแกเลยเมื่อเช้าบอกว่าไม่มีปัญญาซื้อก็อย่าพูดหลอกแหลก ว่าไปเลย แค่นี้ไม่มีปัญญาซื้อ ว่าไปเลย
เอ็มร้อยอะไรครับต่อไป นี่นะ
ที่จริงรถคันนี้ ราคานี้ก็ประเมินผมไปให้คนจีนประเมินให้นะ1,300ยังขายได้นี่ผมลดให้200เหลือ1,100แต่ว่าขึ้นป้ายขายก็ยังได้ 1,300มันมีคนเอาก็ซื้อไปให้เด็กขี่ เราก็ไปแต่งมันได้อยู่ ใส่ แอนนี่ถ้าใส่แอนราคา300เข้าไปก็เนียบเลย ใส่ล้อมีเนียมเข้าไปราคา300มันเปิดความแข็งแรงอยู่แล้วคนเท้าที่ใด คนหนักมาก
ปลาตัวเล็กนี่อร่อยครับ
โอ้เกตก็ต้องดี
ตกลงราคาคุยทั้งเพ
แกโม้นี่
อ๋อ
แกไม่มีปัญญาแกคนเล่นการพนัน เอาเบี้ยที่ไหนมาซื้อ
เอาเรียกไอ้เธอ
ปลาจริงจังทอดกรอบ
คนเล่นการพนันมันแปลมาแล้ว
อร่อยครับ
เออ
ผมปีฮัก
ฮะ
ผมปีฮัก
เออ นี่กล่าวเลยวัดตรงหน้าว่าไม่รู้ว่าเขาวันนี้ไม่ตาลาตาไปแป้งไม่ขึ้นไปไปแป้ง กล่าวเลยพวกเขาจานหลอกนอกหลัง
เออแม่
เออบอกว่าไม่ค่อยมีคนอ่ะ
เมนูอาหาร
ผมก็เดินไปเล่นนะ
นะครับ ของแต่ละคน สมัยเรียน
เราไม่แต่เดือดร้อนไงเลยซึ่งว่าเขาไม่ถือแต่ว่าไม่จบแล้วก็เป็นคนเล่น
มีเมนูอะไรบ้าง ผมอยากจะนั่งอ่านคอมเมนต์นะครับ
ได้กัน
ว่าตอนเรียนหนังสือเนี่ย
คนเต้า
มีใครกินอะไรอร่อยๆบ้าง
นั่นผมลดราคาให้เลยใช่ไหม ทีนี้ผมไปให้คนซื้อก็ประเมินให้คนเรียบร้อยเลย
อยากเข้าไปอ่านเพราะว่า ตรงนี้นะครับ
แต่ว่าปัจจัยมันใกล้ได้มันใกล้แต่วัน
<coughs> ขอพูดเลยว่า เมนูอาหารแต่ละคนเนี่ย signature แต่ละคนเนี่ย
คนที่เขาเรียนมาจากอะไร ผมไปให้แก
ไม่เหมือนกันนะครับ
ว่า ประเมิน
อย่างของผมนี่ผมบอกไว้แล้วก็คือว่า
ได้ อะไรด้วยแต่ว่าปัจจัย
ผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็
เดี๋ยวเอาไปเลยพันเลย
ผัด
นั่น
ผักกาดขาวใส่
นี่คนได้จริงนี่คนจริง
ถั่วฝักยาว ใส่หมูสามชั้น
วันได้วัน
เป็นเมนูที่คู่กันเลยครับ
แกคือไปให้หนักที่
ถ้ามีผัดเผ็ดหมูสามชั้น ใส่ถั่วฝักยาว
เด็ก
ก็ต้องมีผักกาดขาว
มันก็ที่ไหน
ผัดหมูสามชั้นด้วย
ไม่เด็กมันหนักมันหน่อย
อร่อยดี
แกคือไปให้เด็กที่หนักที่ไปโรงเรียน แม่ผมต้องสร้างคนแต่ว่าหนัก พอไปแล้วมากไปตีหยิบจ้ามหลังผมว่าไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่ผมไปเป็นขอแรงแป๊บนึงขอแรงหน่อย นิดเดียวทีเดียวนิดเดียวออกไปเดี๋ยวเล่า
เป็นความอร่อยที่ลงตัวครับ
มาเป็นรถตะยับลุ่มมา มาเปลี่ยน แต่ตอนนี้แค่ดีขึ้น ถ้าคนไม่ตื่นคนที่แรงเป็นมือ
พอดีถาดอาหารนี่ตั้งว่างไว้หลายวันแล้วครับ
แต่มันลืมไป
ไม่ได้เอามาใช้งาน
มันลืมไปวิ่งเลย เดี๋ยว
อะไร
มามันขึ้นอยู่กับผมแต่งกันแล้วผมแต่งงานมันดี
อืม
ซึ่งมันน่าซื้อ ผมแต่ง ต้องเรียบร้อยก็ผม ไม่เรียบร้อยไม่เก่งก็ได้
อืม
แต่คือมันไม่ที่อยากโอมหยดอะไร ที่หยดย้อน อันโลไม่เป็นเลยอย่างไร อย่างไรไม่เคยหัวสักสร้างที่ แต่ต้องเปลี่ยนยางหล่อหน้าเลย ยางหล่อหน้ามันกับสาลาน
เออเราไปสวนไหนเนี่ย
อืม
ที่ร้อย โอ้เราไม่ได้
เราร่างอะไรดีเลย เราร่างก็ไปได้
หล่อหน้ากาวเจ้าว่ามันยางลานลานเจ้า
รวมได้นะ
อยู่งาน ยางมันจะบางไปปืน
รวมได้รวมได้ ไปเปีย เอาไปเปีย
ก็ไปตรวจทุกมาตวงตรวจเก้าวัน ไอ้ทุกแบบที่มันเป็นแบบที่มันเกิดแต่อะไร แต่มันดีว่าเป็นเรื่อง ตั้ง
แบบนี้ได้ไหม
อันนั้นก็คือมา80 บาท 80 บาท ก็หน่อยเลือกอะไรนะ อันนู้นมันจะดีว่าแต่มันยาวเร่งกว่าป้ายา
ตั้งไว้
อร่อยครับ
อันนี้เป็นทุกอย่างมันเป็นมีเนียม
ถือว่าอร่อยเลยเช้านี้
ที่อยู่เลย
แล้วเดี๋ยวสักพัก <coughs> ผมก็จะได้ รับประทานยาเบาหวาน
ลดลงไหมยังอ่ะ
ยัง
ผมไม่มั่นใจแต่ก็เตะให้บางทีถ้าร้านไม่ใจร้าน
เดี๋ยวสักพักผมได้กินยาเบาหวานนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า น้ำตาลผมยังไม่คงที่ ก็ลงมาเหลือ 129 ยังต้องดูต่อครับ ผมมีเวลาอีกประมาณเดือนเมษา อีกเดือนหนึ่ง แล้วก็พฤษภา ต้องไปหาหมอ ต้องระมัดระวังอาหาร เป็นหลัก เดี๋ยวมีอะไรค่อยมานั่งคุยกันดีกว่านะครับ
แกว่าไปเย้าเลยแต่ ที่หนวดก็ไปย้อน
โอเคนะครับ ผมว่าอิ่มแล้ว ที่เหลือผม นั่งกินเล่นต่อแล้วกันครับ
แต่งเดี๋ยวผมไปไม่นะก็ไอ้แกแต่งนะ ไม่ใช่แกออกมาแกว่าผมมองหาที่บ้าน
โอเค
แต่งตัวแต่งขึ้นดูตัวเรา ผมไม่ได้ถือมันไม่ดีแต่ง
ได้
ร่วมกัน
ครับ
แต่ว่าถ้า มาเลยที่เหลือการ
มันก็จะมีกับเหลือนิดนึงแล้วก็ มีปลาไว้เคี้ยวเล่น
มันอยู่มันเป็นตัวกำยัน
โอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ผ่าน
ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เราตัวการเหมือนโต๊ะกับเหมือน
เอาไปไม่รวยกัน
ถ้าการไม่แข็งแรงก็มันก็มารับร่างกายน้ำหนักร่างกาย
ต้องกราบขออภัยนะครับอาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ผ่านมาเจอคลิปแล้วครับแล้วก็มีหลายคนที่โอนตังมาช่วยเหลือกันนะครับก็ขอบคุณไว้ด้วย เลข <coughs> บัญชี
ตา เจนี่เลยรวยกัน
เดียว
นี่ตรงนี้
ไม่มีบัญชีอื่น
หล่อเบียวนี่เบียว
ที่
ธนาคารทหารไทยธนชาต
ทางเล็ก
สาขาหาดใหญ่
ทางเล็กครับ
ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่
มืออาชีพก็จะบอกลายนะ
ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี
ตามไปเก้าด่านใหญ่ๆจะรู้เลย
ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี
ถ้าหลวงก็อยู่ตัวไม่รู้
เลขที่บัญชี 316-262-8972
ว่า หัวก็บอกว่า
เดี๋ยว
316-262-8972 ไม่มีบัญชีอื่นมีบัญชีเดียวนะครับ
ตั้งมาร่วมร้านธรรมดา
ยังข้ามหัวไม่ได้ถ่ายข้ามหัวเลย
อย่าเข้าใจผิด
ต้องเก้าด่านจะดับไปปี
ผมมีบัญชีนี้บัญชีเดียวที่เพื่อนๆจะโอนเงินมาให้นะครับ
อยู่เลยที่
แล้วก็ใครบอก
ร้านนั้นรถราคา
เพื่อนๆว่าผมเดือดร้อนต้องการเงิน
ต้องเส้นปี แกไม่จ้างลูกน้องแกว่าจำไม่ได้หมดแกละความร้านนี้
ใครพูดมาใครบอกท่าน ว่าช่องนี้ต้องการเงิน
แกต้องการความร้าน
ถามเขาดูว่าใช่หมายเลขบัญชีนี้หรือเปล่า
จักรยาน
ใช่โอนมาครับ
ไปจ่ายพวกกระโย
ไม่ใช่หรือมีใครบอกว่าผมเปลี่ยนบัญชีแล้ว
เดี๋ยวไปด้วยกระโยเลย
อย่าเชื่อครับ
แต่กัน
ว่าเลย ผมไม่
เพราะว่า
นั่น
หมายเลขบัญชีที่ผมให้ไป
ตัวสุดท้ายเราจะที่หลวงถึงไม่ก่อน
กับชื่อ เจ้าของช่อง คือชื่อเดียวกันครับ
ไปวันนี้ป้องแป้งว่องยังเป็นวันนี้
ถ้า
ตั้งทีแรก แกว่ง
ชื่อ ไม่ตรงนะครับ หมายความว่า
โลกับยัน
บัญชีธนาคาร
อยู่ได้กับ
เล่มอื่น แต่เป็นชื่ออะไรมาก็ไม่รู้ แล้วบอกว่าเจ้าของช่องให้โอนเข้าบัญชีนี้ อย่าไปโอนนะครับ เพราะช่วงนี้การโอนเงินแบบมั่วๆเนี่ยมันเยอะมาก อันตราย ท่านอาจจะเดือดร้อนได้ในอนาคต เพราะว่า ตอนนี้มีการโอนเงินผิด โอนเงินถูก โอนเงินไปให้ใครก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดครับ โอเคครับ
การไม่แต่ว่าเล่นการไม่โก
พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
เราทำได้ไล่จัน
เท่านี้แล้วกันนะครับ อิ่มแล้ว เดี๋ยวผมได้กินยาแล้วก็พักผ่อน
เด็ก
เดี๋ยวมีอะไรค่อยมาคุยกันครับ
ตามน้องเล็ก
สวัสดีครับ
เด็ก